สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ออกนอกสถานที่ กับของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ ก็กิมโบ กิมโบตัวนี้นะก็ เลยว่าเออออกนอกสถานที่นิดนึงเขาจะใช้สะดวกไหม แต่จริงๆแล้วก็สะดวกนะคะ จะมี ปุ่มกดเขาก็ง่าย วันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้กิมโบง่ายๆนอกสถานที่ อันนี้คือ ปรับ เนาะหมุนขึ้นหมุนลงอย่างเงี้ย แต่มันจะเหมาะกับ สำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่บ้านแล้วไม่มีคนจับกล้องให้ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ มันจะหมุนได้รอบเลย ล่างบน นี่คือสาธิตให้ดูง่ายๆค่ะว่า เวลาออกนอกสถานที่ก็ สะดวกสบาย แต่ถ้าเป็นไม้เซลฟี่เนี่ยจะหมุนไม่ได้แบบนี้ อันนี้หมุนได้รอบเลย ก็สะดวกดีค่ะ พกติดตัวมันไม่ใหญ่เกินไป นี่คือภาพถ่ายจากกิมโบ เดี๋ยววันหลังครูจะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างกิมโบกับไม้ selfie stick ว่าภาพมันเป็นแบบไหน วันนี้ลองดูกิมโบไปก่อนว่าภาพมันภาพมันนิ่งมากเลยค่ะ คือ ปกติแล้วเราใช้ selfie stick มันจะมีการสั่นนิดนึงภาพจะไม่ค่อยชัด นิดนึงเนาะ อันนี้รู้สึกว่าภาพชัดมาก เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง กิมโบกับไม้ selfie stick ในคลิปต่อไปติดตามนะคะ นี่ก็เป็นธรรมชาติ ช่วงนี้อังกฤษจะเป็น summer อากาศดีมากเลยค่ะ ก็เลยออกไปนอกสถานที่นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเอากิมโบไปไปลองดูนิดนึง ติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ จะเปรียบเทียบให้ดูว่าสองอย่างเนี่ยเขาแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ก็คงล่ำลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่กด subscribe กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ